สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวรพัฒน์สอนสะศรีโรจน์โสพลค่ะ อยู่ในช่วงของ GH3 สัญจรค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับแขกรับเชิญนะคะ ชื่อน้องโอนะคะ เดี๋ยวให้ก่อนอื่นนะคะให้น้องโอแนะนำตัวดีกว่านะคะ
อืม
น้องโอชื่ออะไรนะคะ อยู่จังหวัดไหน อายุเท่าไหร่เชิญค่ะ
น้องโอชื่อพรพรรณค่ะ เกษรไพบูลย์อยู่จังหวัดสระแก้วอำเภอวังสมบูรณ์
ขออนุญาตเรียกน้องโอดีกว่านะคะ จะได้สั้นๆง่ายๆนะคะ
ค่ะ
น้องโอคะก่อนที่จะเริ่มทาน GH3 เนี่ย มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
น้องโอเป็นโรคทาลัสซีเมียค่ะ
เป็นโรคทาลัสซีเมีย แล้วมีโรคอะไรอีกคะ
ไม่ทราบค่ะผอไม่เคยบอกแต่เป็นทาลัสซีเมีย
ที่ทราบก็คือมีอย่างเดียวก็คือทาลัสซีเมียนะคะ
ค่ะ มีอย่างเดียวค่ะ
อาการนอนหลับปวดศีรษะมีบ้างไหมคะ
มีเป็นบางครั้งถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอ
ทาลัสซีเมียก็คือเรื่องของ
โรคโลหิตจาง
โลหิตจางนะคะ
ค่ะ
น้องโอคะแล้วหลังจากที่ได้รับประทาน GH3 เนี่ย อาการเป็นยังไงบ้าง ผลเป็นยังไงบ้างคะ
อาการคือมีความรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าสดชื่นแล้วก็แบบไงอะแบบมันดีอะค่ะ แบบเลือดลมเหมือนดีหมุนเวียนดีแล้วก็แบบตื่นเช้ามาไม่อ่อนเพลียไม่แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ
ก็ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น
ร่างกายแข็งแรงขึ้นน้องโอทานมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ก็เข้าเดือนที่7ค่ะ
เข้าเดือนที่7
ค่ะ
แล้วทานยังไงเอ่ย วันละกี่เม็ดคะ
วันหนึ่งบางวันก็6เม็ดบางวันก็8เม็ดแล้วแต่ว่า
แล้วว่าทานเยอะมากเลย
ถ้าออกนอกพื้นที่ก็จะเพลียก็จะทานอยู่เรื่อยๆค่ะ
ขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับ
ว่าเราการทำงานว่าหนักแค่ไหน
การทำงาน ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำงานหนักก็ทานเยอะหน่อยนะคะ
ทานเยอะหน่อย
ถ้าไม่ค่อยเหนื่อย
ถ้าไม่ค่อยเหนื่อยก็ทานวันละ6เม็ด
อ๋อ 6 เม็ดนะคะ
6 เม็ดถึง8เม็ดแล้วก็10เม็ดแล้วแต่
7 เดือนนะคะ
7 เดือนค่ะ
ผลที่ได้รับแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
แตกต่างคือ
ตั้งแต่เดือนที่1จนถึงปัจจุบันค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่มีใครทักว่าซีดเหลืองแล้ว แล้วก็มีกล้ามเนื้อแขนขาขึ้น หน้าตาก็สดใสขึ้นไม่เหลืองไม่ซีด
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนนี้ที่ยังไม่ทาน GHT ก็เหลืองแบบเหมือนคนเป็นโรคขาดสารอาหารน่ะ แล้วก็แบบแคะแกนเขาเรียกเหมือนคนเขาเรียกว่าเหมือนคนเป็นโรคผีตองเหลืองอะ
โรคผีตองเหลือง
โรคดีซ่านโรคดีซ่านอะไรเงี้ยเหลืองซีดแบบไม่มีชีวิตชีวาเหมือนคนจะตายอะ
หนังหุ้มกระดูกไหมคะ
ใช่ค่ะหนังหุ้มกระดูกผอมขนาดนั้นแล้วก็ใช่ไม่มีเลือดเลยสีหน้าสีตาแล้วก็ผิวพรรณก็จะเหลืองคล้ำ
ผอมขนาดนั้นเลยแล้วก็เหลืองซีดมากเลย อ๋อ ค่ะ
กล้ามเนื้อขาแขนก็จะไม่ค่อยมี แล้วตอนนี้โอก็ให้ลูกโอกิน ลูกโอก็เป็นไข้ชัก คุณหมอให้ทานยากันชักวันละ2
อืม
เม็ด เขาก็ยังชักอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอามา คุณหมอก็ เอามาเลี้ยงดูแล เขาก็ให้กิน GT วันละ3 เม็ดเช้ากลางวันเย็น
ก็คือ มื้อละเม็ดเนาะครั้งละเม็ดค่ะ
ค่ะมื้อละเม็ด ตอนนี้ลูกโอก็ ดีขึ้นนะคะ คือไม่ชัก แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็ไม่เป็นไข้เหมือนแต่ก่อน เป็นไข้แล้วชัก
อื ม
ทำยังไงก็ไม่ดีขึ้น ไปหาหมอ หมอก็ให้แต่กินยากันชักเพิ่ม โอก็เลย
อืม
ปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่าเอามาเลี้ยงดูแลเอง ให้มากิน GT เพื่อบำรุงสมอง เพราะว่ากินยากันชักมากๆ
อืม
มันไปคุมสมองประสาทเด็กมันก็ไม่ดี
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็ให้โอกินกับลูก
ค่ะปีนี้ลูกชายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 8 ขวบค่ะ แต่ว่าพัฒนาการ
8 ขวบแล้วนะคะ
เหมือนเด็กประมาณ 3-4 ขวบ เพราะว่าเขาชักบ่อย
อ๋อ ค่ะ
ชักตั้งแต่อายุขวบหนึ่ง
ค่ะแล้วหลังจากรับประทาน GH3 2เดือนเนี่ยน้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ พูดก็เริ่มติดต่อกันหลายคำขึ้น แล้วก็
สื่อสารกันได้มากขึ้น
สื่อสารกันได้มากขึ้น แล้วก็
ค่ะ
รู้เรื่องมากขึ้น นอนคนเดียวได้ แล้วก็อยู่คนเดียวได้
ช่วยเหลือตัวเองได้
ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็พออากาศเปลี่ยนแปลงก็ไม่เป็นไข้เหมือนแต่ก่อน
ค่ะ
แต่ก่อนนี้พอลมฝนมาก็เตรียมไข้
แปลว่าน้องมีภูมิต้านทานในร่างกายที่สูงขึ้นนะคะ
ภูมิต้านทาน ค่ะ ใช่ค่ะ
แค่2เดือนเองที่รับประทาน GH3 น้องโอคะที่
แค่2 เดือน แล้วยาโรงพยาบาลก็ไม่ได้ให้ทานแล้ว
ค่ะ
ยากันชักโรงพยาบาลไม่ให้ทาน
อืม ทานแค่ GH3
ทานแค่ GT
อ๋อนะคะ
ตื่น ค่ะ ตื่นนอนแต่เช้าแล้วก็กลางวันแล้วก็ก่อนนอน
เราฐานะแม่ก็ดีใจเนาะ
ค่ะดีใจ
ที่ลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ
ใช่แล้วโอก็ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นทำงานได้มากขึ้นกว่าเก่า
น้อง ค่ะน้องโอคะ พี่สอนมีคนแอบกระซิบมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยก้นน้องโอมีธุระ
<chuckles>
แล้วหน้าอกก็ไม่มีเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ช่วย ไขความกระจ่างถึง2ประเด็นนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
คือทำนองว่า โอเป็นโรคทาลัสซีเมียนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับระบบเลือดเราไม่สมบูรณ์ อะไรในร่างกายเราก็เลยไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ตัว GT ก็จะไปปรับพัฒนาการขึ้นเหมือนมีสร้างกล้ามเนื้อขึ้นให้เรา แล้วก็
ค่ะ
อะไรแบบ กระตุ้นสิ่งที่เราขาดไปอะมันเพิ่มขึ้น อย่างกล้ามเนื้อต้นแขนต้นขา แล้วก็ ทั้งก้นทั้งหน้าอกเงี้ย
อืม
ถ้าคนเป็นเกี่ยวกับโรคนี้จะแคระแกร็นทุกคนค่ะ
แปลว่าเมื่อก่อนคำว่าก้นมีธุระก็หมายถึงก้นลีบนะคะก้นลีบก็เลยมีฉายาว่าก้นมีธุระ
<chuckles> ใช่ก้นลีบ <chuckles> ก้น
ตอนนี้ไม่มีธุระแล้วนะคะเพราะว่าเต่งตึงนะคะมีน้ำมีนวลหน้าอกที่เคย
ใช่ค่ะ เต่งตึงขึ้น
เรียบแบนนะคะตอนนี้ก็อวบอันเต่งตึงนะคะ
<chuckles> ก็มี ใช่ค่ะ มีทุกส่วนค่ะ คือว่าปรับสมดุลในร่างกายทั้งหมดเลยอะ
นะคะ
ไม่ใช่ว่าได้แต่หน้าอกกับก้นนะคะ แบบสุขภาพเราก็ดีขึ้น สมองเราก็ดีขึ้น แบบความจำที่เราเคยหลงๆลืมๆง่าย แล้วก็ดีขึ้นไม่ค่อยหลงลืม แล้วก็ เวลาขาดการพักผ่อน แต่ก่อนขาดการพักผ่อนไม่ได้ก็
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ขาดการพักผ่อนก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แล้วก็ไม่อ่อนเพลียเท่าไหร่
อืม ไม่ค่อยเหนื่อยแล้ว
ใช่ค่ะ
น้องโอคะ
ทำงานได้เหมือนคนปกติทั่วไป
น้องโอเริ่มเห็นผลชัดเจนแบบวันเนี้ยตั้งแต่เดือนไหน หลังรับประทาน
ตั้งแต่เข้าเดือนที่4ที่5ค่ะ
GH3 อะค่ะ ประมาณเดือนที่4ที่ 5 นะคะ
ค่ะที่4 ที่5
ชัดเจนมากนะคะจนถึงปัจจุบันก็ยังแข็งแรงอยู่
ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ ยังแข็งแรงน้องโอคะถ้าอย่างนั้นช่วงสุดท้ายละน้องโอฝากถึงผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า GH3 ให้กับ
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านผู้ฟังทางบ้านให้รู้จักกับสินค้าตัวนี้หน่อยว่าคืออะไรน้องโอประทับใจตรงไหนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม GHT นะคะก็อยากให้ทุกคนได้ทานค่ะเพราะว่าคนที่ ไปหาหมอหรือว่าเป็นโรคที่ว่ารักษาคิดว่ารักษาไม่หายก็อยากให้เขาทานเพราะโอก็เป็นคนคนหนึ่งที่รับประทานอยู่แล้วก็ดีขึ้นอยากให้ทุกคนได้กินแล้วก็ปลื้มใจมากที่ว่าโรคนี้มันไม่มีทางรักษาหายและต้องใช้จำนวนเงินจำนวนมากที่จะไปปลูกถ่ายสเต็มเซลล์นี่มันคงเป็นไปไม่ได้เงินเป็นล้านโอหาไม่ได้ไงแต่ GHT ช่วยโอได้และทุกวันนี้โอก็เหมือนคนปกติทั่วไปและลูกโอก็ดีขึ้น โอก็ไม่ ได้ว่าชวนเชื่ออยากให้ทุกคนได้กินได้ลองทดลองสักกล่องหนึ่งก็จะรู้ว่ามันดีจริงๆค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะน้องสอนในนามของบริษัทดีนอนนะคะประเทศไทยจำกัดนะคะเจ้าของ GH3 นะคะ ฟังน้องโอพูดช่วงท้ายนะคะขนลุกทั้งตัวเลยนะคะเพราะว่าน้องโอพูดจากใจพูดจากความรู้สึกจริงๆนะคะที่ได้จาก GH3 นะคะวันนี้เราสองคนนะคะออกมานอกสถานที่กันนะคะก็ต้องลาผู้ชมผู้ฟังทางบ้านไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ